วิชาธรรมชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ทิศ 6 2. ทักขิณทิศ คือ ทิศเบื้องขวา อาจารย์ 3. ปัจฉิมทิศ คือ ทิศเบื้องหลัง บุตร ภรรยา
เย็นแล้วไม่รีบกลับบ้านอีกหรอนุช
นุชรอคุณแม่มารับน่ะ คุณแม่บอกว่าจะมาช้าหน่อย เพราะต้องไปทำธุระให้คุณพ่อก่อน เอ๊ะ คุณครูมาแล้ว
คุณครูจะกลับแล้วหรือครับ เดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
ขอบใจนะต้น ครูยังไม่รีบกลับหรอก แวะมาดูว่าพวกเธอกลับกันหรือยัง เผื่อมีอะไรจะถามครู
ถ้าคุณครูยังไม่รีบกลับช่วยอธิบายเรื่องทิศ6ต่อได้ไหมครับ
หนูก็อยากฟังด้วยค่ะคุณครู
ได้สิ คราวที่แล้วครูอธิบายเรื่องทิศที่หนึ่งคือทิศเบื้องหน้า มารดา บิดาไปแล้ว ทิศต่อไปก็คือ 2. ทักขิณทิศ ทิศเบื้องขวา ได้แก่ ครู อาจารย์ เพราะท่านได้แนะนำพร่ำสอน ชี้ผิดชี้ถูกให้แก่ศิษย์ ดังนั้นศิษย์พึงบำรุงอาจารย์ด้วยกิจ5อย่าง คือ 1. ลุกขึ้นยืนรับ เมื่อเห็นครูอาจารย์มาแต่ไกล ต้องลุกขึ้นจากที่นั่งไปทำการต้อนรับ รับสิ่งของจากมือ จัดที่นั่งอันเหมาะสมให้ท่าน แล้วทำกิจต่างๆ ตามสมควร 2. เข้าไปยืนคอยรับใช้ คือเอาใจใส่ดูแล ช่วยเหลือการงานของท่าน แม้ท่านจะใช้หรือไม่ได้ใช้ทำ ถ้าเห็นเป็นการสมควรก็ทำ 3. เชื่อฟัง คือเอาใจใส่ในการศึกษาเล่าเรียน ตั้งอยู่ในโอวาทของครูอาจารย์ และเป็นผู้ว่าง่าย สอนง่าย 4. อุปถาก คือคอยปรนนิบัติรับใช้ท่าน เมื่อท่านเจ็บป่วยก็ช่วยรักษาพยาบาล 5. เรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ คือในเวลาที่ท่านสอนก็ตั้งใจฟังโดยเคารพ ไม่ดูหมิ่นครูอาจารย์ ไม่ขนองกาย วาจา ให้เกียรติครูอาจารย์
ต้นเชื่อว่าต้นทำได้ครบหมด5อย่างนี้แน่นอนครับ
แน่ใจเหรอต้น อย่างเชื่อฟังกับว่านอนสอนง่ายเนี่ย นุชไม่แน่ใจเลย
ไม่เชื่อก็ถามคุณครูดูสิโธ่
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน ครูเชื่อว่านุชกับต้นทำได้ทั้งคู่นั่นแหละ ส่วนครูเองก็มีหน้าที่อนุเคราะห์ศิษย์5อย่างเหมือนกันนะ คือ 1. แนะนำดี คือ แนะนำกิริยามารยาทที่ดีในสังคม สั่งสอนให้ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ให้คบคนชั่วเป็นมิตร คบคนดี มีศีลธรรม 2. ให้เรียนดี คือให้เรียนวิชาที่เป็นประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม สอนให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ชี้แจง อธิบายเนื้อหาสาระวิชาการ อย่างละเอียดถี่ถ้วน หาวิธีการสอนให้ศิษย์เข้าใจได้โดยง่าย 3. บอกศิลปะให้สิ้นเชิง ไม่ปิดบัง อำพราง คือสอนทุกอย่างที่รู้มีประโยชน์แก่ศิษย์โดยไม่ปิดบังอำพราง ไม่มีจิตใจคับแคบ ริษยา ไม่หวงความรู้ด้วยเกรงว่าศิษย์จะเก่งกว่าตน 4. ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง คือให้รางวัลหรือประกาศเกียรติคุณ ยกย่องสรรเสริญ คุณความดี ความสามารถของศิษย์ให้ปรากฏทั้งในหมู่เพื่อนและสังคมทั่วไป 5. ทำความป้องกันในทิศทั้งหลาย คือฝากเพื่อนหรือผู้ใดผู้หนึ่งให้อำนวยความสะดวกและให้มีความปลอดภัย
แล้วทิศที่3คืออะไรคะคุณครู
ทิศต่อไปคือ 3. ปัจฉิมทิศ ทิศเบื้องหลังได้แก่ภรรยา เพราะเป็นผู้คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง สามีพึงบำรุงด้วยกิจ5อย่าง คือ 1. ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา คือเลี้ยงดูให้มีความสุข ยกย่องให้เกียรติอยู่เสมอ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน 2. ไม่ดูหมิ่น คือไม่กล่าวดูถูกเหยียดหยามให้เจ็บช้ำน้ำใจ 3. ไม่ประพฤตินอกใจ คือมีความซื่อสัตย์จริงใจ ไม่คบหาหญิงอื่นในทางชู้สาว 4. มอบความเป็นใหญ่ให้ คือมอบกิจการงานทุกอย่างภายในบ้านให้จัดการดูแล 5. ให้เครื่องแต่งตัว คือให้เครื่องประดับเป็นของขวัญตามโอกาสต่างๆในวาระสำคัญ
คุณพ่อของหนูทำได้หมดทุกข้อเลยค่ะคุณครู
ดีจริงๆเลยนุช ส่วนภรรยาเองก็ต้องอนุเคราะห์สามีด้วยกิจ5อย่างคือ 1. จัดการงานดี คือจัดการงานภายในบ้านให้เรียบร้อย ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เช่น ดูแลทำความสะอาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เป็นต้น 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดี คือให้ความช่วยเหลือญาติมิตรของสามีด้วยความเต็มใจไม่รังเกียจ 3. ไม่ประพฤตินอกใจสามี คือมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อสามี ไม่คบชู้สู่ชาย 4. รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ คือดูแลรักษาทรัพย์สมบัติ รู้จักจัดสรรรายได้ให้เหมาะสมกับฐานะ ว่าส่วนไหนควรจ่าย ส่วนไหนควรเก็บ 5. ขยันไม่เกียจคร้านในกิจการงานทั้งปวง คือเอาใจใส่ทำการงานทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน ขยันไม่เกียจคร้านในการทำการงานทุกอย่าง
โอ้โห ทุกข้อนี่ตรงกับคุณแม่ของหนูมากเลยค่ะ อะ คุณแม่มารับแล้วค่ะ
งั้นรีบกลับบ้านเถอะนุชต้น พรุ่งนี้ค่อยมาฟังอีก3ทิศที่เหลือต่อ
ค่ะคุณครู หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ